สวัสดียามสายๆ
ได้เลยลูกสาวเขาเม้น
และแฟนเพจถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆวันนี้อยู่อู่ช่างเต้นะครับ
ช่องแอร์ด้วย ช่องแอร์ด้วยไม่รู้
มาดูช่างอูประกอบร้อยยี่สิบห้า
หอมหุ่น
อะไรเฮ้ย
ลูกห้าเก้านะ
อี ห้าเก้าเลยนะ ห้าเจ็ดไป
รถรถใช่ไหม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดจากสาม
รถรถการเกษตรเข้าแต่ป่า
ห้าเจ็ดชักสาม คาบู
รถรถกี่ยางรถกี่ยางเข้าแต่ป่า
แล้วจะไปหาซื้อไอ้แผ่นๆนั้นมาใส่ ไอ้แผ่นๆเหมือนแผ่นที่ว่าเขารองบอกอะ ไอ้แผ่นบางๆที่เป็น การ
เช็ดล้างแข้ง
ซื้อมาแล้วก็มาตัดไง
ก่อนประกอบนะ
ตัดตรงกับพื้นมัน แล้วก็ตรงเครื่อง
หนังอ่ะ
มันต้อง
วันนี้เรามาอยู่อู่แบบบ้านๆนะครับ
ไอ้นั่นมาวะ ไอ้ที่มันมาตัดใส่รถยนต์ให้ ตัดตามแบบเลย
อู่ที่ใครไม่รู้นะครับอยู่แต่ในป่านะครับ ดูเอาครับอยู่แต่ในป่านะครับ
กูอยากรู้จังเลยหัวไม่แข็งมันกี่บาทวะกูกล้า ใครจะคงได้กูไปซื้อ ซื้อมาใส่ดิ นาเจ้าของให้มันดีอ่ะ นี่ไม่ติง
ใช่
ใส่น็อต
แมคโครตัวไหนช่างไอ้เหี้ยชกมวยก็ได้สัตว์แต่ขอให้ไวอ่ะ จริงไหมล่ะ อันดับแรกต้องมีเอ ไม่มีลูกพี่ติ่งกูไม่ขับอันดับสองต้องมีเครื่องเสียง
ตายอ่ะ คิด เอไม่มีเออ่ะ
ไม่มีแอร์ไม่พอไม่มีเครื่องเสียงไอ้เหี้ยติ่งตายแน่ๆเลย ช็อกตายในรถเลยหาเนี่ย
มันก็จะลำบาก เจ บี แอล
ลื่นปืดลื่นปืด
นิ่งกิ๊บ
อย่างนิ่งเลยเหี้ย แม่งติ่งแม่งจะเอาไงกูวะ
อีก บอกไฟฟ้า หมดแล้ว
ลื่นปืดลื่นปืด ใส่สปริงแต่งไหม
ไปไป
สามตัว เดิมสาม
หกสิบ หกตัว
รวมเป็นหก ระวังหนีบมือกันได้บ้างเนี่ย
ลองด้วยมือ
จูเพิ่งซื้อทินเนอร์มากี่ขวดนี่
ก็เดียว
กำลังทำการเอาเครื่องขึ้น
ซื้อมาสองแล้วเมื่อกี้ดมไปหมดแล้ว
โอ้เก่งเกิน
เพิ่งประกอบเสร็จ
ทำไมมึงคือเก่งแท้
เอ้า
ไม่ว่าอะไรนะพี่
เอาเบียร์ออกก่อนมั้ง
ซื้อมาสองนะพี่ แต่ดมหมดไปหนึ่ง
อ่ะยกขึ้น อืม
น้ำมัน
ทุกที่เบอร์สิบสี่อยู่ทางนู้นอ่ะเอา แล้วพี่จะยิงทางนี้ให้ ทุกที่อยู่ในนั้นแหละ ตัวใหม่ๆไหม
ยังหาไม่เจอ
เอาตัวไหนก่อน ตัวบน
ปัด
ตัวกลาง
ใส่นมกูมาก่อนวะ ไม่ให้กูเป่าเลยบ่
ตัวล่าง
เดียว
อะไร
เออมีแม่ไอ้เหี้ย แพ้ลงเลย
ดังไปถึงไส้ติ่งเนี่ย
ไอ้ไอ้สิ่งเรื่องอะไรเนี่ย
พี่เราเกียร์ใส่
ฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ และทางช่องเพจถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ถ่ายเล่น ถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ทอร์ซิ่งช็อปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ